นุ้ยไม่บอกนายกมาวะ เห็นหน้าป้าป่ะ
จะเหมาะเหรอเป็นข้าราชการเหรอ
ถึงเยอะๆหน่อย ดีไหม เอาอ้อมชี้ดิ
มากันเต็มเลย
มาดีมาดี
เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านดูไม่ไหวแล้ว ไอ้ลาบบอกหวยด้วย ก็แปลกดีไง ไม่เคยเห็น
ดูดิมันจะออกเครือมันจะออกกล้วย
ไม่ ฉันกะเนี่ยถ้าถ้าตามวิทยาศาสตร์ ต้องลงแล้วมันอาจจะ
กล้วยเต็มเลยแต่ว่า ยาว
เอง ในตลาด
อ้าวประคอง นุ้ยมา โอ้ยนั่งไม่ลงแล้ว วางข้างหลังอ่ะ เออ วางตรงนี้
อย่างนี้ นั่นแหละอย่าให้ลูกธูปบานตรง
ดูดีๆก่อน
แล้วอันนี้ก็
แขวนที่ต้นก็ได้ แขวนนั่นแหละแขวนที่ก้านที่ปักเออ
อย่างนี้
นั่นแหละนั่นแหละพอดีเลยสวย
นั่นแหละสวย
สวย
อ้าวใคร
อ้าวไอ้นุ้ยไปแล้ว
ใช้ใช้คำว่า
แบงค์ไม่สมประกอบ
นั่นน่ะเดินกงมันน่ะน่ะขวามืออ่ะ
ไฟมันไม่ค่อยออกแก๊สมันเหรอ
เจอไหม
ให้มันขีดที่ติดหรือเปล่า
ได้มาแล้ว
ให้มันแท็กที่ติดไหมน่ะ
ลองลองขี่ดูสิติดหรือเปล่า
ไม่ต้องเอาแล้วบอกยายถอน
ก็แม่นเราเรา
โอเค
อ่าอ่าส่งมาเลย
โอเค
ยายทำไมถึงมาเจอกล้วยครับ
ก็เดินจะมาดูอีปีที่เขาออกลูกมันบอกว่า ไปดูว่าออกสองปีคู่ ฉันก็เดินมาดู พอเดินดูอ้าวสองปีแล้วพอก้มไปเอาข้างล่างมันมีอีกอีกปีก็ออกมาได้ยังไงอ่ะ
แล้วมันแปลก
ก็ดูก็เป็นไอ้ข้างล่างอีกปีหนึ่งข้างบนหนึ่งฮะ
มันแปลกไหมยาย มันแปลกไหม
ก็แปลกดีอ่ะ ไม่เคยเห็นอ่ะ ยังไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
พอยายเขาบอกว่าเจอหัวปีที่ขึ้นขึ้นบนดินนะคะก็เลยลองโพสต์ลงเฟซดู
อ๋อ
ก็มีพี่นักข่าวติดต่อมา มันแปลกดีอะค่ะ ก็เลยโพสต์ลงโซเชียลค่ะ
ผู้โพสต์
นี่มีกี่ลูกอะ นับนับลูกในปีกล้วยอ่ะมีกี่ลูกครับ
ตรงเนี้ยเหรอ
ครับ
สามนะ
สามก็หนึ่ง
ฉันว่าสาม
ตรงนั้นมีสามกว่าคองแล้วตรงนี้อีกหนึ่ง
เออสาม
อ่าก็รวมเป็นสี่
นี่มันก็ไวตอนนั้นยังไม่ออก
แต่ไม่รู้ว่าเขา
รู้สึก
เลยนะ
จะออกมาอีกหรือเปล่านะ
แปลกอะออก งงมาก
นะอิงไม่รู้ว่าเขาจะออกมาอีกหรือเปล่าลูกกล้วย
อืม งงเลย